กับสวัสดี เอฟ ซี ช่องสูตรลับนำโชคทุกคนนะครับผมอ่าก็ออกไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับรัฐบาลไทยนะครับผมอ่าวันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับผมก็อัดเป็นคลิปให้ก็แล้วกันนะครับเพราะกลัวไม่ไม่ เอ่อกลัวไม่แบตไม่พอนะไม่ได้ชาร์จแบตใหม่นะครับ บนออกไปที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก สาม ล่าง สอง หนึ่ง มาดูสูตรไหนที่เข้าบ้างนะครับสำหรับนี้เก็บข้อมูลไว้ก่อนนะรอบนี้สามสิบมเอ่อสามสิบธันวาคมไม่ออกนะครับก็เลื่อนไปออกวันที่สอง มกราคมกันเลยยาวเหยียดนะครับมีเวลาเก็บข้อมูลเยอะหลังปีใหม่ยังมีเวลาเก็บอีกหนึ่งวันก็คือวันที่หนึ่งนะครับ <laughs> เออโอ้โหสำหรับสูตรไหนที่เข้าบ้างอย่างเช่นสูตรนี้สูตรนี้สูตรพระเอกเลยรอบนี้นะครับก็คือชนแล้วมาล่างตัวเดียวฟันหนึ่งนะครับผมฟันหนึ่งให้นะ ก็มาที่หนึ่งสูตรนี้นะครับ มาทั้งหนึ่งทั้งสองเลยเนาะก็ชนหนึ่งนะรอบนี้ชนหนึ่งตัวเดียว ฟันหนึ่งเสียดายที่ตัวเจาะผม สูตรสองหนึ่งมี แต่ไม่เชื่อนะครับไม่คิดว่าจะมาสองหนึ่งอีกนะสองหนึ่งมันเพิ่งออกไปล่าสุด สดสดร้อนๆบนเลย นะ ชนหนึ่งนะครับมาที่หนึ่ง ออกหนึ่งสองนะครับรอบนี้ล่างตัวเดียว ผมฟันหนึ่งนะครับรอบนี้สำหรับซ้ายเหนื่อย นะฟันหนึ่งออกไปที่ นะชนตัวเดียวเลยรอบนี้นี่สูตรนี้นะครับ หนึ่งยังไงก็ต้องมีหนึ่ง <laughs> เออออกสองหนึ่งนะครับนะก็ ออกไปที่สองหนึ่ง นี่ล่างนะครับ <coughs> หกธันวางวดล่าสุดนะครับ สูตรนี้นะครับเดี๋ยวผมจะนำเป็นสูตรสิบหน่วย ล่างก็แล้วกันนะครับ จะขอตั้งชื่อสูตรนี้หน่อยนะครับเพราะว่ามา <coughs> มาดีนะครับนี่สี่ตัวเองนะครับน้อยกว่าบนอีกนะ ส่วนบนนั้นก็ดีอยู่นะมาชนแล้วมาก็มานะครับแต่ตัวจับคู่นี่ไม่มาแค่นั้นเอง เนาะนี่มาสองคู่ตัวเลยนะครับจากสูตรนี้เนาะ <coughs> มาพี่น้องเลยนะครับ ช่วงนี้พี่น้องมาดีนะครับนะก็ สองหนึ่งรัฐบาลไทย ศูนย์หนึ่งรัฐบาลลาวตามกันอ้อยต้อยเลย <laughs> ตามกันอ้อยต้อยเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งมันออก <laughs> สองหนึ่ง นี่นะครับก็ตามนี้นะสูตรนี้ เดี๋ยววันนี้ผมจะนำมาให้ดูวันนี้เลยนะครับว่าชนกันตัวไหนนะ ถ้าชนกันเยอะก็ต้องรอดูอีกทีนึงเนาะชนกันตัวเดียวนี่โอ้โหใน หายากเลย ส่วนการวิเคราะห์จากเลขเด่นลาวพัฒนาเนาะก็เน้นที่เก้ากับแปดที่ได้มาตัวรองเนาะก็ มาสามกับหนึ่งนะครับสาม เลขสามนะครับอันนี้วิเคราะห์จากลาวพัฒนานะครับสามกับหนึ่งมานะ อุตส่าห์ไป อัดหนึ่งสี่ไม่มานะครับหนึ่งมาจริงๆนะครับ ตัวเจาะดูที่แปดกับแปดเก้าสามเนี่ยมันตัว ใครกระดกหัวนี่ได้เลยนะตัวที่ผมเจาะจากลาวพัฒนาให้เนาะเลขหกไม่มีมาถ้าดึงเลขหกมาสักตัวหนึ่งนี่ก็โอเคเลยนะเออถ้ามาออกเก้าหกตรงนี้ผมดึงหกลงมานะผมจับสามตัวเข้าเลยนะเนี่ยตรงนี้ <laughs> จริงผมจับจากลาวพัฒนาให้ก็สี่ชุดก็คือแปดเก้าเก้า แปดเก้าสี่ แปดเก้าหนึ่ง แปดเก้าสามเพราะผมผมเน้นเอ่อหลักร้อยนี่ผมฟันเลยว่าหลักร้อยผมเน้น การวิเคราะห์จากลาวพัฒนาผมให้แปดหลักร้อยด้วยนะครับก็เน้นร้อยนะครับเพราะว่าสิบหน่วยผมดับนะหลายคนบอกว่าจะมาที่สิบหน่วย ก็พศใหม่เกือบเกือบแล้วหลายคนก็จับแปดหกหกแปดนะครับแต่ถ้าใครไปจับเอ่อ ดีๆก็อาจจะโดนเข้าสาม สามแปดหกอยู่เนาะก็นี่ตรงนี้ผมเน้นเลยหลักร้อยผมมานะครับก็โอเค วิเคราะห์จากลาวพัฒนาก็มา แปดเก้าสามนะครับมาออกแปดหกสามนะครับก็ดกหัวได้ครับเลขอาจารย์เบียร์ <laughs> ผมก็ฟันให้อยู่นะตัวนี้นะครับอืม แปดเก้าสามแล้วก็จะมีสูตรอุ้ยสูตรนี้ที่ผมลงในช่องรันคนนักหวยนะครับนะเป็นบนตรงไม่เข้านะครับเอาออมสินออมสินออมสินนี่ออมสินเข้าตัวนี้นะครับออมสินออมสิน ใครตามช่องดันคนฮักหวยด้วยนะครับก็วันนั้น พอดีผม ไม่ได้ลงให้ในช่องสูตรลับนำโชคเนาะก็ลืมลืมออมสินไปเลยก็พอถึง ใครอยู่สองช่องก็จะ ได้เห็นศูนย์เจ็ดนะครับศูนย์เจ็ดตรงๆนะครับล่าง ออกศูนย์เจ็ดนะอันนี้ออมสินผมผ่านนะครับออมสิน โอเคนะครับออมสิน อ่ะ แล้วก็มีอะไรอีก นี่อันนี้ไม่ใช่ แล้วก็หลักร้อยนี่สรุปชุดสรุปนะครับหลักร้อยฟันแปดรองหกนะครับมาทั้งแปดทั้งหก หกมาสิบนะครับ หลักหน่วยศูนย์หนึ่งไม่มานะครับตัวรองห้าหกเจ็ดสี่สามในตัวนี้ เลขสามมานะครับก็พลาดแค่ตรงเลขเก้ากระดกหัวนี่แหละ กลับหัวเก้าเป็นหก <laughs> เออนี่ดิเก้าเป็นหกนี่ก็โอเค ล่างวิ่งหนึ่งนะครับอันนี้ก็ผ่านนะครับวิ่งหนึ่ง ผมให้ล่างวิ่งหนึ่งผ่านนะครับนะก็ตามนี้นะ ล่างวิ่งหนึ่ง จับหนึ่งสี่ หนึ่งห้าเลนหนึ่งสี่นะครับโอ้โห หลักร้อยล่ะหลักร้อยเป็นไง ดับร้อยสามตัวผมก็ผ่านนะครับ ดับร้อยที่เจ็ดสี่ห้าอันนี้ดับเอาอยู่นะครับดับร้อยสามตัวเอาอยู่นะครับ ร้อยฟันแปดเด่นนะครับรองนะครับอันนี้ก็ผ่านนะครับร้อยบนผมผ่านอีกแล้วสับผ่านหลายสูตรอยู่ เน้นที่แปดนะครับมานะครับหลักร้อยนี่มาดี ชนแล้วมาบนล่ะ <coughs> สูตรสแบงกับสเลเตสเลเตเข้าสองตัวนะครับก็คือหก หกสาม ไม่มีแปดเนาะมันก็สามตัวนะครับแปดดับสิบหน่วยผ่านนะครับบนดับแปดสิบหน่วยผ่าน ดับร้อยผ่าน เด่นหก เจ็ดเก้าห้า <coughs> ฟันที่หกเจ็ดเก้านะครับสามตัวชนละมาก็ผ่านนะครับ เสียดาย เออใครนำสูตรนี้ไปพิจารณาบางคนก็ชอบหกกันหลายคนนะครับแต่มาหกสามนะครับไม่ใช่หกแปดเนาะเนี่ยไปเน้นที่เก้า สูตรสองตัวบนล่างสูตรนี้หลุดนะครับสูตรนี้หลุดไม่มีหนึ่งสองไม่มี หกสามนะครับอันนี้หลุดนะครับสูตรนี้หลังจากที่เดินมา เอ่อส่วนวิเคราะห์จากสถิติวันจันทร์นะครับสถิติวันจันทร์มานะครับอันนี้ยังยังเก็บมาเป็นข้อมูลได้นะครับถ้ามาวันจันทร์อีกทีหนึ่งก็เรามาตามกันต่อนะครับสูตรนี้มานะครับก็คือมาล่างนะครับ มาล่างสองงวดติดนะสามเจ็ด แล้วก็อุ้ยมาตำแหน่งนี้ด้วยนะ เนี่ยมาตำแหน่งที่เคยออกสามเจ็ด อ่ะเดี๋ยวผมจะเก็บใบนี้ไว้เผื่อวันจันทร์มาอีกนะครับก็คือสองหนึ่ง นี่รอบนี้มาที่สองหนึ่งซึ่งผมเน้นหนึ่งอยู่แล้วนะ โอ้โหไม่ได้จับสองหนึ่งให้นะครับเสียดายมากไม่ได้เน้นนะครับ <coughs> คือ ถ้าใครเอาใบนี้ไปพิจารณาเนาะก็ ถ้าเน้นหนึ่งนะมันก็ต้องจับหนึ่งมาหมดนี่เสียดายที่สูตรสองเอ่อสูตร ผมไม่มองสองหนึ่งนะครับนะ เพราะว่าถ้าหนึ่งก็จะมีสี่หนึ่ง ห้าหนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งสี่ชุดเองนะครับสี่หนึ่งห้าหนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งเนี่ยมือพลาดไปได้ยังไงนะสองหนึ่งหลายคนอาจจะได้หรือเปล่านะครับสองหนึ่ง เน้นหนึ่งเป็นเน้นสี่หนึ่งห้าหนึ่งมากไปหน่อยนะครับจากสูตรสี่ห้าหกโอ้โหเสียดายมาก นี่สองหนึ่งมานะครับอันนี้ผมวิเคราะห์จากวันจันทร์ส่วนบนผมให้หกเจ็ดเก้านะครับมาที่หกนะจากตรงนี้เห็นไหมเนี่ยก็วิเคราะห์เข้านะครับนะวิเคราะห์มา มาดี ส่วน สถิติสิบหกธันวา นะได้สามกับสี่มาที่สามนะครับสี่ไม่มาเนี่ยสี่มันหลอกผมนะครับ สาม เอ็กซ์ นะครับเน้นล่างไปออกบนนะครับมาที่บนนะ เนี่ยสูตรนี้ก็มาที่ โอ้สูตรวันจันทร์นี้ผมวิเคราะห์เข้าหลายตัวอยู่นะครับแต่ ตัวเจาะนี่แหละ ออกหกสามนะครับนี่ ตรงนี้ สาม เอ็กซ์ ออกหกสามบนนะครับขึ้นบนนะจากตอนแรกที่ นะอันนี้ก็มาบนล่างอยู่นะครับแต่รอบล่าสุดผมไปมองที่เลขสี่มาล่างนะครับก็ สามหกมาบนเนี่ยสองตัวเองนะ นี่ก็เข้าสูตรเข้าหลายตัวมากเลยส่วนสูตรนี้น่าจะเก็บเข้ากรุไว้ก่อนนะครับก็คือสองงวดติดนะครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ <coughs> ไม่มีในตารางผมเพิ่มเลขหนึ่งมา <coughs> นะครับ ก็ยังไม่ยังไม่โดนหรือสี่ห้าหกมันหลอกอุตส่าห์เน้นหนึ่งอยู่แล้วนะครับนะอ่ะสูตรก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูกันต่อนะครับสำหรับสูตร นี้กันต่อนะครับสูตร ชนแล้วมาล่างนะครับรอบนี้จะไปยังไงนะครับชนแล้วมาล่างเนาะก็ อ่ะจากสูตรนี้เลย สูตรนี้สิบหน่วยล่างนะครับเนี่ย สี่ตัวนะครับตัวเลขนี้ก็คือสี่ตัวนะครับชนแล้วมา อ่ะรอบนี้หนึ่งตัวเดิมนะครับ หนึ่ง สอง สามสี่นะครับอ้าวสูตรนี่สูตรน้องใหม่มาชนเป็นยังไงบ้าง อันนี้ใช้ สามตัวเหมือนครั้งที่สองนะครับ สามตัวเหมือนครั้งที่สอง สี่หลักสิบบวกหลักหน่วยนะครับสี่ห้าหกบวกห้าคงที่หกบวกห้าได้หนึ่งนะครับ สามตัว ได้ที่หนึ่ง สอง สามโอ้ยงวดนี้นะครับรอบที่แล้วชนหนึ่งตัวเดียวมานะครับรอบนี้ชนกัน ที่ สามตัวนี้นะครับล่างก็รอบนี้จะมี หนึ่ง สอง สาม นะครับก็จะมีหนึ่งสองสามนะ เนาะหนึ่งสองสาม เออ อ่ะชนแล้วมาล่างนะรอบนี้นะครับ ชนแล้วมาล่าง น่าจะไม่มีสี่แล้ว อืม ชนแล้วมาล่างนะครับ งวดสองมกราเนาะ ก็จะต้องมีไม่รู้ว่าจะมาหลักไหนนะครับ หนึ่ง สอง สามหนึ่งสองคงไม่มาอีกแล้วมั้ง <laughs> เออสองสาม หนึ่งสามนะมองได้ถ้ามาทั้งสองตัวนะครับ รอบนี้สามตัวนะครับรอบที่แล้วชนแค่ตัวเดียวเนาะก็ฟันหนึ่งอ่ะรอบนี้ยังไม่ฟันได้หนึ่งสองสามนะครับสำหรับชนแล้วมาก็จะเหมือนสูตรชนแล้วมาบนเนาะชนแล้วมาบนรอบที่แล้วสามตัว ชนสี่หรือเปล่ารอบที่แล้วชนสี่ก็เป็นเน้นที่หกเจ็ดเก้าอ่ะรอบนี้หนึ่งสองสามสำหรับล่างเนาะก็นำไปพิจารณาได้สำหรับสองมกราคมนะครับผมเนาะก็ชนแล้วมาล่างนำได้หนึ่งสองสามยังไม่ฟันนะครับวันนี้ ที่สิบเจ็ดก็เพิ่งจะผ่านมาหนึ่งวันนะครับฝากสูตรนี้ไว้พิจารณาก่อนชนแล้วมาล่างนะครับสำหรับงวดประจำวันที่สองมกราคมปีหน้าเลยนะครับหกแปด ประเดิมกันเลขสองจะมาไหม <laughs> เออไม่รู้นะครับอ่ะโชคดีทุกคนนะครับเก็บข้อมูลกันไปก่อนวันนี้อ่ะสวัสดีครับผม